พี่ม่อนคะ
ครับ
อ่ะโปรเจกต์นี้เลยค่ะ
โปรเจกต์นี้ค่ะความร่วมมือเกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่ม่อน
โอ้นี่ต้องสสสครับที่ให้โอกาสเราได้ทำสิ่งนี้นะครับ คือก็อย่างที่ทราบว่าสสสก็จะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจแล้วก็ให้อะไรกับสังคมตลอดเวลานะครับ สิ่งนี้ ก็เข้าและก็ตรงกับสิ่งที่เราทำก็คือว่าวัน31เนี่ยนอกจากเราจะทำคอนเทนต์หรือละครที่สนุกแล้วมันต้อง
ค่ะ
inspire คนด้วยนะครับ inspire ให้ทำในสิ่งที่ดี inspire ให้มี hope inspire ให้ก้าวต่อนะครับ แล้วก็ มี ความ เอื้ออาทรต่อกันนะครับ ก็ ดีใจที่ได้โปรเจกต์นี้มาทำนะครับ ก็ถ้ารายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้พี่ อธิบาย
อันนี้คือการติดต่อมาที่ช่องวันให้ผลิตให้หรือยังไงคะท่าน
เดินหน้าขึ้นนิดนึงก็ได้
ครับก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างสสสเองแล้วก็ช่องวันนะครับในการที่จะสื่อสารสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเพราะว่าสสสเองก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงหลักๆที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับเรื่องของการพนันออนไลน์นี่ก็เป็นงานหลักของสสสนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการที่ช่องวันเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้เราก็รู้นะครับว่าช่องวันนั้นก็เป็นช่องที่ได้รับความนิยมจากสังคมนะครับและมีคนติดตามเนื้อหาสาระต่างๆเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการจับมือกันในครั้งนี้ก็หวังว่าจะช่วยประโยชน์แก่สังคมได้อย่างเต็มที่ครับ
ที่วันเลือกหยิบเรื่องยาเสพติดมาเลยแล้วก็เป็นเรื่องของ ยูริอะเนาะกับ girl love อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นการตัดสินใจเป็นการทำละครครั้งแรกไหมคะที่แบบทำแนวนี้
แนวนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ในวันที่มีการคุยกันเรื่องนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ปัจจัยเสี่ยงแวดล้อมเด็กๆและเยาวชนรวมทั้งในครอบครัวมันมีเยอะและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
และกำลังเป็นปัญหาที่ สังคมให้ความสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่นำเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงเหล่านี้มาถ่ายทอดออกให้คนที่เป็นคนติดตามได้รับรู้เนี่ยน่าจะมีผลทำให้บรรดาสังคมหรือคนที่ได้ดูได้ติดตามเนี่ยจะได้รู้ว่า ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะเราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนได้อย่างไรครับ
คือการที่นำ
ทำไมทางสสสถึงคิดไปถึงป่าต๊อบกับปีใหม่เนี่ย
ผมเองมีส่วนในการประชุมอยู่วันที่
ค่ะ
social marketing นะครับได้มีการหารือเรื่องนี้กันนะก็ต้องบอกว่า เห็นว่าเรื่องราวของ ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่มาจากความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องราวต่างๆก็มีความน่าสนใจมากนะครับมันมีแง่มุมต่างๆที่คิดว่าน่าจะนำมาสื่อสารแล้วทำให้คนเนี่ยสนใจติดตามนะครับ
การนำเรื่องจริงมาทำละครมาทำซีรีส์กับการเขียนบทขึ้นมาใหม่เรารู้สึกว่ามันมี impact มากกว่าเหรอคะหรือยังไงคะท่าน
ใช่ครับ คืออันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่มีการสำรวจมานะครับชัดเจนนะครับว่า หลายหลายครั้งเนี่ยเวลาสสสไปทำงานในกับกลุ่มเป้าหมายต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยหรือการพนันเนี่ย
ค่ะ
งานวิจัยนั้นบอกชัดเจนว่าเด็กเยาวชนเนี่ยเขาจะสนใจฟังประสบการณ์จริง
ค่ะ
บางทีอาจารย์ไปสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่เชื่อเพราะเขารู้ว่าอาจารย์ไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่ไปเล่นพนันออนไลน์มาก่อนแต่เมื่อไหร่ที่เอาคนที่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นพนันออนไลน์มาบอกเขาเนี่ยเขาเชื่อนะฮะผมก็คิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่สสคิดว่าถ้าเราได้เรื่องจริงผ่านมานำมาถ่ายทอดเนี่ยน่าจะได้ผลมากกว่าการที่เราเขียนบทขึ้นมาใหม่
คือท่านติดตามเรื่องของป๋าต๊อบอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเรื่องเนี้ยป๋าต๊อบเป็นพระเอกเลยเราดึงเรื่องของป๋าต๊อบมาเป็นพระเอกในเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นการหารือกันของทาง social marketing กับทีมของช่องวันนะครับที่ตัดสินใจเลือกว่าใครสมควรจะมาเล่นในละครเรื่องนี้แต่ว่าผมติดตามเรื่องราวของป๋าต๊อบมาตลอดนะฮะเคยอ่านเคยติดตามมาตลอดก็คิดว่ามีจุดที่เป็นน่าสนใจหลายจุดเลยนะในชีวิตของป๋าต๊อบและทีมคุณปีใหม่นะครับ
อ่า ขออนุญาตถามป๋าต๊อบกับปีไม้เจ้าของ
ป่าต๊อบกับปีใหม่เดินขึ้นมาด้านหน้าเลย
มาตรงกลางแล้วมา
เรื่อง
เดินมาตรง
เจ้าของ
เชิญเลยครับ
กลางได้เลย
เรื่องเจ้าของเรื่อง
เชิญเลยฮะเชิญนะ
เจ้าของเรื่องมาอยู่ตรงกลางก่อน
พอได้ทราบ
ตอนนี้มาติดต่อไป
มาอยู่ตรงกลาง
พอได้ทราบว่าแบบ
ว่าเราน่าจะเป็นแรงบันดาลใจของซีรีส์เรื่องนี้ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
ว่าเรื่องชีวิตเราถูกเลือกมาทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจค่ะเหมือนฝันเลยแบบตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเขาพูดจริงหรือเปล่า
นะ
มันเป็นประสบการณ์แล้วมันก็แบบเหมือนกับ น้ำตาเราเสียไปเยอะมากเลยอะความพยายามของเราการเดินทางของเราแล้วมันวันหนึ่งมันจะได้เป็นละครแล้วมันก็จะมีคนมาถ่ายทอดมีคนมาเล่นเป็นเราแล้วมันก็จะได้มีประโยชน์อะ เออรู้สึกว่าแบบคุ้มจังค่ะ
อย่างป่าต๊อบล่ะคะเรื่องเราอาจจะต้องแบบว่าต้องถ่ายทอดเป็นวิทยาทานด้วยต้อง เรียกว่ามันต้องหนักหนาเลยก็เอาเรื่องของเราในอดีตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันเนี่ยพี่อยู่ในสมาคม ผู้ติดยาเสพติดนิรนามหรือ NA ในสมาคมเนี้ยเราเอาประสบการณ์ของเราไปช่วยคนที่ติดยาเสพติด
ค่ะ
ที่เข้ามาใหม่ๆ ให้เลิกได้อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องพี่เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแล้วแต่ว่าวันแรกที่ได้รับข่าวนะ ก็รู้สึกใช่หรอ
อ่า
พอวันที่สองพอบอกน้องตินาเล่นพี่บอกเฮ้ยพี่หล่อขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วแสดงว่าเราโอเคใช่ไหมคะในการที่แบบให้นำเรื่องเรามาเผยมาตีแผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะป๋า
คุ้มนะคะ
อ่า
ในสิ่งที่พี่เดินพลาดและในสิ่งที่พี่กลับตัว
ค่ะ
ทั้งหมดน่ะแล้วถ้ามีใครได้เรียนรู้พี่ช่วยคนได้สักคนหนึ่งอ่ะ คุ้มนะคะ
มีมุมไหนที่ไม่เคยถ่ายทอดผ่านสื่อมาก่อนไหมคะแล้วแต่ว่าอยู่ในเรื่องนี้
จะได้เห็นในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
มีพีคอีกไหม
พี่ว่าที่ให้ไปนั่นก็พีคแล้วนะน้อง <laughs> จะพีคอะไรมากกว่านี้เหรอ
เผื่อมีไง
จริงๆในละครนะคะมันเป็นแง่มุมโดยละเอียด
ค่ะ
ที่ ละเอียดอะ <laughs> ที่เราเองไม่ได้มีใครเข้ามาเห็นภาพแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเรามากเท่ากับคนเขียนบทมากเท่ากับสิ่งที่เขาถ่ายทอดผ่านตัวละครคือมันเป็นอะไรที่มันสำหรับใหม่ๆว่ามันลึกไปถึงใจอะ
อืม
ทั้งความผิดหวังทั้งความเลวในความดีหรือความดีในความเลวนั้นมันมีรายละเอียดตรงนั้นที่มันปากเปล่าก็พูดไม่ได้มีแต่ตัวละครแสดงออกมาให้เห็นเท่านั้นถึงจะรู้สึกถึงมันได้อะค่ะ
สิ่งที่ทำให้ทั้งสองท่านมีน้ำตาบนเวทีเมื่อกี้เพราะอะไรอะคะทั้งสองท่านเลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่อาจจะกลับไปตอบคำถามเมื่อกี้นี้ก่อนว่า
อ่าได้
อะไรอะเหรอคือตัว ครอบครัวมีปัญหาหรือเปล่ามันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นหรอกแต่มันอยู่ตรงที่ตัวเด็กอะ ตีความ ค่ะพี่ตีความผิดมาโดยตลอดค่ะตีทุกอย่างที่พ่อแม่ทำเขาไม่ทำเขาไม่รักขนาดเขาทำก็ยังว่าเขาไม่รักค่ะแล้วพอแม่ไม่สนใจก็เป็นเพราะว่าแม่เนี่ยเขาไม่เห็นเราอยู่ในสายตาพอแม่ก็หันมาสนใจสนใจเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นเราอยู่ในสายตา
ค่ะ
การตีความและการไม่เข้าใจของเด็กที่ไม่มีคนนำ
ค่ะ
ค่ะใช่ที่ไม่มีคนนำแล้วก็ไม่รู้จักตั้งคำถามเพราะเด็กเนาะ เด็กตั้งคำถามไม่รู้จะถามยังไงถามแต่ทำไมทำไมไม่เคยถามพ่อแม่ว่าอะไรหรือทำยังไง หรือขอความช่วยเหลือเป็นก็ไม่เป็นค่ะใช่การตีความของพี่ผิดมาตั้งแต่เด็กเลยแหละค่ะอันนี้แหละคือสิ่งที่ในซีรีส์เรื่อง
ค่ะ
มันสะท้อนได้เห็น
นี้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะย้อนถามเมื่อกี้ค่ะที่ถามไปบนเวทีเห็นมีน้ำตากันเลยทั้งคู่
มีน้ำตา
ซึ้งใจอะค่ะค่ะกับท่านผู้ใหญ่ทุกคนนะคะที่เห็นว่า
ใช่ ใช่
ชีวิตพี่แบบมีประโยชน์
มีประโยชน์ใช่
ค่ะใช่เกิดมาแล้วชีวิตมีประโยชน์คนอื่นคุ้มไหมอะ
จริง
จริงไหม
ค่ะ
อย่างน้อยๆวันหนึ่งพี่เสียชีวิตไปก็ยังมีคนบอกว่าเออนะคนคนนี้เขาใช้ชีวิตนะเขามีประโยชน์ต่อคนอื่นมากมายเลยช่วยให้หลายๆคนมีโอกาส กลับตัวปรับปรุง ความคิดตัวเองได้
อ่ะมา ของนักแสดงค่ะ
พี่นากับนาน่า
ต้องมาถ่ายทอดเรื่องของป๋าต๊อบและปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
พี่นาถึงขั้นทำให้ป่ารู้สึกว่าเอ้ยป่าหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะแพรวพราว
ยังไงยังไงสิ
หนูก็เลยต้องไปเอาลูกเล่นพี่ต๊อปมาความแพรวพราวมาใช้ในเรื่องนี้บอกเลยว่าถ่ายไป แบบ พี่ต๊อปเขาพูดอย่างนี้ตัวจริงในเรื่องหรอแบบตัวจริงๆเขาพูดแบบนี้เซลสาวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องเอามุมเนี้ยมาใช้อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนจริงค่ะเหมือนมาก
คือพอคัดเสร็จปุ๊บหนูก็แซวน้องต่ออะไรอย่างเงี้ยไงมันจะได้แบบอินกับตัวละคร
เรามีไปขอเคล็ดลับอะไรจากป่าบ้างไหมคะเพื่อแบบเป็นร่างสองที่แบบเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ย
ถามป่าว่าเออทำยังไงคะแบบคือ เคล็ดลับของพี่ท็อปอะคือเท่าที่เราสังเกตเห็นตั้งแต่วันแรกที่เราเจอจนถึงวันเนี้ย สายตาเขาเหมือนจีบกันตลอดเวลา
อ๋
อ่า
ดูสิคะ
อ
เห็นไหมคือทำยังไงก็ได้ให้เรา in love กับแฟนเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือป่าต๊อบคลั่งรักใช่ไหมสิ่งที่เราไป
ศึกษามา
ศึกษาแล้วเราได้ตรงนี้มา
จริงๆ คือเขาไม่ได้หยุดแค่ยาเสพติดนะคะ เขาเจอความรักที่ดี คือในตัวคือเราเอามาปรับใช้กับตัวละครนะคะ คือหยุดทั้งความเจ้าชู้ หยุดทั้งเหล้าบุหรี่ หยุดยาเสพติด คือความรักครั้งเนี้ยมันทำให้ เราสามารถ go on กับชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
อ่า อย่างเราถ่ายทอดระหว่างบทคลั่งยากับคลั่งรักอันไหนยากกว่ากันคะ
<laughs> น่าจะเป็นข้างยาค่ะ
อ่า
เห็นบอกว่าต้องทำการบ้านถึงขั้นไป
เออ
search ดูในอินเทอร์เน็ต
search ดูแล้วก็มีการคุยกันสองคนกันนะนะ เพราะในส่วนนาน่าก็ต้องมี overdose เหมือนกันนะคะ ก็ยากอยู่ค่ะ
อย่างนาน่าก็งานหนักเลยเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ต้องเล่นซีรีส์ในแนวแบบนี้ด้วยแล้วก็รวมถึงต้องอย่างที่บอกว่าต้องมี overdose ด้วยเราทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็จริงๆมันไม่มีภาพให้เห็นนะคะไม่รู้ว่า จะดูจากไหนก็เลยแต่ว่าเรามีแบบเวิร์กช็อปได้คุยกับป๋าต๊อบกับปีใหม่ค่ะแล้วก็เหมือนแบบก็จด detail ไว้ว่าแบบเอออาการมันเป็นประมาณนี้นะแล้วก็แบบคิดในหัว
ว่า แต่ละคนที่สมมุติเขาเสพยาเสพติดอะค่ะลักษณะแต่ละคนสมมุติอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกันแหละ
อืม ใช่
การแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เราก็พยายามถามพี่ต๊อบกับพี่ปีใหม่ว่าแบบเวลาเขาแบบ
เออเขาเป็นยังไง
เสพแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามถ่ายทอดออกมาให้
ใช่
เรียลที่สุด
ให้แบบตรงที่สุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผู้กำกับ brief ไหมว่า character ต้องคือเป๊ะทั้งป่าต๊อบทั้งปีใหม่เลยหรือว่าเราสามารถ create ยังไงได้บ้าง
อืม
ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะคะแต่เราแค่เอาตัวของพี่ต๊อบกับพี่ปีใหม่มาเป็น reference ในการทำการบ้านของเราเป็นสารตั้งต้นในการทำการบ้านต่อไปอะค่ะในตัวละคร
อืมคือหนูอาจจะไม่ได้รู้จักพี่ปีใหม่มาก่อนนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าตอนได้รับเรื่องนี้ค่ะตินาก็คือ ชื่นชอบความรักของคู่พี่ต๊อบพี่ปีใหม่อยู่แล้วแหละเราก็ฟังสัมภาษณ์เขาทุกอันเนาะเราก็รู้ว่าความรักเขาเป็นยังไงมายังไงแต่พอเราไปเจอน้องนาน่าเราก็นั่งคุยกันน้องนาน่ารู้จักคู่นี้ปะเนี่ยเขาดังมากเลยนะน้องนาน่าบอกหนูเกิดไม่ทัน
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่อาจจะตอนนั้นไม่ได้ตามข่าวอะไรขนาดนั้น
น้องบอกก่อนว่าคือหนูอะ อายุ30กว่าแล้วน้องนาน่า20ต้นๆมันก็อาจจะมีความคล้ายกับพี่ต๊อบกับพี่ปีใหม่อยู่บ้าง
อ่า อ่า
อ๋อ
ในเรื่องเลนส์ของอายุอะไรอย่างเงี้ย
นี่ป่าสะดุ้งเลยเกิดไม่ทัน
อ่ะ
เออไม่เกี่ยวค่ะมันแค่ตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้แบบเสพอะไรแบบสื่อ
สื่อ
สื่อบันเทิงขนาดนี้อ่า
ขนาดนั้นใช่ใช่ ก็เลยเหมือนแบบทำความเข้าใจจากตัวบทเลยแล้วก็แบบจากที่ได้คุยกันวันนั้นกับพี่ปีใหม่อะค่ะแล้วก็ คิดขึ้นมาว่าน่าจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ะทางนักแสดงท่านอื่นค่ะมาปีนขึ้นมาด้วยลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
น้องพรีนใช่ไหมน้องพรีน
ก็พวกเราก็ขอบคุณมากๆเลยก็เป็น
ออกเลยเหรอคะ
อ่ะ
ออกเลยเหรอ
ส่วนหนึ่งของเรื่องนี้
ไปเรื่องหนึ่งวันนึงเป็นยังไงบ้างคะได้มาเป็นคน
เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วก็เคยเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากในสังคมนะคะ เพราะว่ายิ่งตอนนี้นะคะ เด็กๆไทยนะคะ เยอะมากไม่ว่าเด็กตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มเข้าหาด้านนี้กันเยอะ เราก็ไม่รู้เหตุผลอะไรนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า เราอยากให้ทุกคนดูว่านี่คือเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าคนคิดจะก้าวไป หรือว่าก้าวเข้าไปแล้ว วิธีไหนที่จะทำให้เรากลับมาเป็นตัวตนของเราได้ ก็ขอบคุณป๋าต๊อบมากๆเลย น้องปีใหม่มากๆเลย แล้วขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ เป็นหนึ่งค่ะเป็นดีใจมาก เพราะตัวเองปัญหานี้ก็เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยปัญหาแบบนี้ ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณมากๆ
อ่ะพี่ฝน
อ่ะพี่น้ำฝนค่ะ
ในเรื่องนี้เราต้องเป็น
รับบทเป็น
แม่
รับเป็นบทเป็นคุณแม่ของน้องโมค่ะ
ของ
ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ตัวของเราเองก็ ใช้ชีวิตที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ และเราก็ไม่รู้ว่าคนเป็นแม่ต้องเป็นแบบไหน
ค่ะ
เราก็เลี้ยงลูกแบบผิดถูกๆและเราก็หาทางออกเช่นกัน สำหรับตัวเองก็มีส่วนที่ทำให้ทางออกของเราก็อาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติด เพราะฉะนั้นก็คงอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะส่งผลกระทบ ทั้งตัวของเราเองที่ไม่แข็งแรงมากพอ แล้วก็ความไม่แข็งแรงของเราก็ส่งต่อถึงลูก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องของครอบครัวที่อย่างที่พี่ป้อนบอกค่ะว่าความรักมันเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าหากว่าคนในบ้านมีปัญหาเราอย่าปล่อยมือกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแม่แจงก็พยายามที่จะเข้มแข็งแล้ว แต่เมื่อลูกวันหนึ่งที่ลูกของเราก้าวพลาดหรืออะไรไปก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วอ่ะครอบครัว อยู่ตรงไหนก็คือครอบครัวก็ต้องหันมาจับมือกัน แล้วมันก็จะผ่านไปได้เหมือนอย่างที่น้องปีใหม่บอกว่าเมื่อเรามองเห็นแสงสว่างตรงนี้แล้วอ่ะไม่ใช่ว่าทางออกมันไม่มี ถ้ามันมีถ้าหากว่าเรารักตัวเองมากพอ
อย่างลีนกับลีนนะคะเป็นยังไงบ้างได้
สำหรับผมนะครับผมปูเล่นเป็นออฟครับผมเป็นแฟนเก่าของโมครับผม ซึ่ง character คือเพย์บอยครับ เพย์บอยครับเจ้าชู้ครับทำให้เขาผิดหวัง จับได้หลาย ๆ ครั้งก็เลยทำให้พระเอก กลัวความรักไปตอนช่วงแรกๆครับแล้วก็ ค่อยมาเจอกับ พระเอกสุดหล่อของเรา ครับผม
เรื่องนี้ยากยังไงเอ่ย สำหรับเราเรื่องนี้ยากยังไง
ยากยังไงเหรอครับผมก็ ไม่ค่อยเป็นตัวตนเท่าไหร่ครับอันนี้
แสดงว่าไม่ใช่คนเจ้าชู้
หรือเปล่า
ครับผม น้อยครับน้อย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 ครับน้อยประมาณนั้นฮะแล้วก็ต้องเล่นแบบว่า มันหลุดไปเลยครับมันเหมือนกับว่าทั้ง สำมะเลเทเมาไปด้วยอะไรต่างๆนานาคือเป็นคนที่แบบไปในขั้นสุดก็เทก็เทสุดเลยร้ายก็ร้ายสุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ฟรีนเองล่ะคะในเรื่อง
ค่ะเรื่องนี้พินเล่นเป็นปูเป้ค่ะ ก็จะเป็นผู้จัดการของโมก็คือน้องนาน่า
ค่ะ
เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยของเรื่องนี้ <laughs> เพราะว่าเหมือนเราน่าจะเป็นแบบส่วนต่อขยายที่ทำให้เห็นว่าผลลัพธ์ของเรื่องยาเสพติดด้วยหรืออะไรก็ตามหรือการตัดสินใจของตัวละครเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในความสัมพันธ์ของเขาสองคนแต่มันส่งผลกระทบต่อ รอบข้างในเชิงภาวะในเชิงความเป็นแบบสังคมรอบข้างด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ในเรื่องนี้ก็เหมือนเราว่าเราก็คิดว่าเราก็ได้คุยได้ทำการบ้านกันเยอะถึงแบบผลกระทบที่เราอยากให้เรื่องราวของเรื่องนี้มันได้สื่อออกไปแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนเลยที่อาจจะยังผ่านเรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอยู่แล้วเราอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันทำให้เราได้เห็นมิติมากกว่าแค่เรื่องของแบบการเสพยาเสพติดดีไม่ดีอะไรยังไงแต่ว่าเหมือนมาได้เห็นภาพจริงๆว่าคนเราแต่ละคนเวลาที่เขาตัดสินใจที่จะ เสพยาหรือตัดสินใจที่จะเข้าไปยุ่งในเรื่องราวแบบนั้นบางทีเราไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันมาจาก ความรู้สึกแบบไหนแล้วพินว่าตัวละครของเรื่องนี้ก็จะนำเสนออีกมุมให้ทุกคนได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็หวังว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนก็จะเป็นเรื่องดีค่ะ
อ่า
สุดท้ายให้ป๋า
ป่าต๊อปีใหม่มาร่วมมา
อยากให้ป๋าฝากค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นแสงสว่างให้สังคมได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๋า ปีใหม่
พี่จะบอกให้ว่าไม่มีคนติดยาเสพติดคนไหนไม่อยากเลิกเสพยา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะฝากบอกด้วยว่า มันเลิกได้ แต่ปัจจุบันแค่บอกว่าไม่หยิบ ซองต่อไปมวนต่อไปแก้วต่อไปมาดื่มหรือมาใช้ก็เท่ากับว่าเราเลิกยาได้แล้วนะคะ ไม่ต้องแบบว่าไปติดอยู่กับสังคมที่บอกว่าปีนึงว่ากัน สองเดือนว่ากันเลิก3 ปีว่ากันมันท้อ พวกเราไม่ท้อกันในสมาคมมาเราบอกว่าเราเลิกได้วันหนึ่งเราก็ดีใจกันแล้วค่ะ5 นาทีเราก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าดูซีรีส์นี้เสร็จแล้วอยากเลิกนะติดต่อมานะ
อ่า
ติดต่อจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นค่ะติดต่อมาค่ะแล้วเดี๋ยวพระพี่จะมีทิ้งไลน์ไว้ให้ทิ้งไลน์
ค่ะ
ID เข้ากลุ่มคนบำบัดนะคะแล้วมาประชุมแล้วมาเลิกยาด้วยกันค่ะ
ปีใหม่เสริมอะไรอีกไหมคะสำหรับ
ก็อยากจะบอกว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์มาแค่ไหนใช้มาเยอะแค่ไหน หรือล้มเหลวกับชีวิตทำผิดพลาดมาแค่ไหน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าพอแล้ว อยากเปลี่ยนละ เหนื่อยกับความล้มเหลวตรงนี้ เหนื่อยกับน้ำตาตรงนี้ เหนื่อยกับที่จะใช้ชีวิตวนลูปอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ เปลี่ยนได้เลยนะ ค่ะ อย่างที่บอกก็ติดต่อมาเลยค่ะ เขาก็จะมีวิธีให้ มีพี่เลี้ยง มีเพื่อน มีคนที่เขาเคยประสบอย่างที่คุณประสบ แล้วเขาก็จะพาคุณเดินไปด้วยกัน ค่ะ มันมีทางออกค่ะ
ฝากได้ดูเมื่อไหร่ยังไง
ฝากเลยเมื่อไหร่คะได้ชมกันเมื่อไหร่วันที่
ช่วยกันบอก
วันที่ 20 กันยา
ใช่20 กันยาจะเป็นตอนแรกนะคะ แล้วก็จะ on air ทุกวันเสาร์4โมงเย็นทางช่องวัน31ค่ะ
ทั้งหมดกี่ตอนนะคะ6ตอนใช่ไหม
มีทั้งหมด
6 ตอนค่ะ
ได้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
insert ก่อนนะ insert ก่อนนะคะ
ให้หวยวัน นี่ถ้าคนเมายามันมองแล้วมันงงเนี่ยเขาใส่มือหรือเปล่า
โอเคอยู่เลยโอเคอยู่
เราหิว